หลังจากกินซูชิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็มุ่งหน้าต่อ เพราะว่าปกติทุกคืนจะต้องกินน้ำเต้าหู้นะครับ ก็เลยเมื่อกี้เห็นอีกร้านหนึ่งก็จะไปซึ่งอยู่ที่ตรง อะไรนะ ตลาดประตูเชียงใหม่ ก็เดินต่อไป จริงๆวันนี้ฝนตกหนักมากเลย แล้วก็ ไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนมันอาจจะตกลงมาอีก แต่ว่าถ้าเกิดโชคดีเนี่ยกะว่าจะเดินเป็นสี่เหลี่ยมไปที่ท่าแพด้วยเลย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นก็จะเอา เอ่อน้ำเต้าหู้แบบ ใส่เครื่องจุกๆกลับไปกินก่อน เพราะว่า กินเยอะมาก ก็ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังด้วยช่วงนี้ ก็อันนี้ กำลังเดินไปตาม ที่เอ่อ Google Maps มันบอกนะครับ ใส่หูฟังฟังมันแนะนำไปด้วย แต่ก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่าเชียงใหม่ตอนกลางคืนเนี่ยเอาจริงๆแบบ ไม่มีคนเลย แล้วก็ ก็ก็ดีสงบดี ส่วนใหญ่จริงๆจะเป็นชาวต่างชาติมากกว่า แต่คิดว่าจริงๆคนเชียงใหม่ก็คงมีที่ออกไปแฮงเอาท์แหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนแค่นั้นเอง อ่ะตอนนี้นะครับอยู่ที่สี่แยกแล้ว ถ้าเกิดอยู่ตรงสี่แยกตรงนี้ก็ถือว่ายังคนเยอะอยู่นะ ก็เพียบอะ รอบด้านเลย แต่ตอนนี้ก็คือยังคิดอยู่ว่ามาเดินแล้วได้อะไร ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย มันฮาตรงนี้แหละ ก็เดี๋ยวยังไงขอหาของต่อแล้วกันนะครับ ก็ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ จาก ถนนคนเดินนะครับ ก็มาแรปอัพวันนี้ดีกว่า ก็ เอ่อข้างในคือร้อนมากที่ถนนคนเดิน เพราะว่ามันอาจจะแบบร่มเยอะ แล้วก็คนเยอะ แล้วคนก็แบบ เดินช้าก็เหมือนเดิม ถามว่าของมีน่าสนใจไหม ก็น่าจะแบบสำหรับคนต่างชาตินะ เพราะว่า คือมีแต่ช้างอ่ะ กุญแจช้าง รูปปั้นช้าง เสื้อกางเกงช้างแบบเยอะมาก คือ ไม่รู้จะซื้อไปฝากคนไทยแล้วเขาจะว้าวหรือเปล่า ก็เลยแบบ ยังไม่ได้อะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ตอนนี้ต้องเดินอีกสองกิโลเมตรได้มั้งเพื่อกลับที่พักนะครับ อันนี้เป็นสปา สวยมาก ก็ เอ่อเดี๋ยวระหว่างทางถ้าเกิดสมมุติว่าเจออะไรก็อาจจะแวะพักนิดนึง วันนี้ไม่ได้กินกาแฟด้วย ก็ เอ่อ วันนี้ก็ขอจบคลิปเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ